สวัสดีครับผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาชมรถเข้าใหม่นะครับที่เพิ่งทำการแตะร้านเรานะครับเมื่อสักครู่นี้เองนะครับก็เบื้องต้นนะครับคันนี้ได้ล้างทั่วไปนะครับภายนอกอย่างเดียวนะครับยังไม่ได้ทำการปรับสภาพอย่างใดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Toyota Camry นะครับ 2.0 ตัว G นะครับปี 2013 นะครับทางนี้คันนี้นะครับทางเพชรยนต์เราเสนอขายอยู่ในราคาเพียง 469,000 บาทเท่านั้นนะครับราคานี้บอกเลยว่าถูกมากนะครับบอกเลยนะฮะใครที่กำลังหานะครับในส่วนของ Toyota Camry นะครับสีเทานะครับโฉมปี 2013 นะครับด่วนเลยนะครับคันนี้สวยมากๆนะครับรถเดิมๆแท้ๆนะครับคันนี้นะครับโครงสร้างเดิมทั้งคันนะครับรับประกันในเรื่องของโครงสร้างเช่นเดิมนะครับในส่วนของคันนี้นะครับกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะครับแบบเส้นนะฮะประมาณ5เส้นนะครับ เป็นโครเมียมทั้งหมดเลยนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับดีไซน์สวยงามนะครับรถพรีเมียมคาร์ดูหรูหรานะครับสำหรับคันนี้นะครับชุดโคมไฟหน้านะครับแบบโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับตกแต่งอยู่ที่ภายในนะครับแล้วก็กันชนด้านล่างเนี่ยจะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับตกแต่งด้วยขอบโครเมียมเช่นเดียวกัน นะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นรถพรีเมียมคาร์นะครับสีเทานะฮะสีเทานะครับปี 2013 นะครับ 469,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะฮะราคานี้บอกเลยว่าถูกมากนะครับ ในส่วนของล้อและยางนะครับคันนี้เป็นล้อแม็กเดิมแท้นะครับจากโรงงานนะครับเป็นแม็ก5รูนะครับขอบ16นะครับขอบ16นะครับส่วนยางเนี่ยเป็นยางดันลอปนะครับ ยางดันลอปนะครับปี 2019 นะครับสัปดาห์ที่ 34 นะครับคันนี้รหัสยางนะครับ 215/60R16 นะครับ ในส่วนของซุ้มล้อนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับรอยเชื่อมต่างๆเนี่ยอยู่ครบนะครับตัวน็อตเดิมแท้ทั้งหมดเลยนะครับโครงสร้างเดิมนะครับรับประกันว่าไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของกระจกนะครับเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเสา ABC นะครับเดิมแท้ทั้งหมดนะครับตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะครับสวยงาม นะครับมือเปิดนะครับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตกแต่งด้วยขอบโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับกุญแจเป็นรีโมทนะครับแต่เป็นดอกไขอยู่นะฮะเป็นรีโมทดอกไข นะครับสำหรับคันนี้มีกุญแจ1ชุดนะครับ ได้มาแค่ชุดเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ ในส่วนของคันนี้นะครับก็เป็นรถเดิมๆนะครับเหลี่ยมสันคมชัดนะครับสวยมากดีไซน์สวยหรูนะครับตามสไตล์นะครับ Toyota Camry นะครับก็เป็นรถนะครับระดับผู้บริหารใช้ผู้จัดการใช้นะครับสำหรับพรีเมียมคาร์คันนี้ นะครับในส่วนของโฉมด้านหลังนะครับคิ้วฝากระโปรงท้ายจะเป็นโครเมียมนะครับเดิมแท้จากโรงงาน นะครับจุดโคมไฟท้ายเดิมแท้เช่นเดียวกันนะครับมี ไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับ ตกแต่งอยู่ที่ภายในนะครับ ด้านล่างนี่ก็จะมีในส่วนของไฟทับทิมนะครับ ให้ทั้งสองฝั่งนะครับ โลโก้ต่างๆ อยู่ครบชัดเจนนะครับ 2.0 ตัว G นะฮะ Corolla Altis ขออภัยนะครับ Toyota Camry นะฮะ Camry นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของไฟเบรกดวงที่3นะครับ พร้อมกับไล่ฝ้าให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ก็ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันเช่นเดียวกันนะครับ ความหนาประมาณ 40-60% นะครับ ก็สามารถเปิดฝากระโปรงท้ายนะครับ ได้จากตัวรีโมทเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างภายในตัวรถกันนะครับ โอเคนะฮะ ในส่วนของห้องเก็บของด้านหลังนะครับ ก็เดิมแท้จากโรงงานนะครับ ห้องเก็บของเนี่ยของบอดี้Toyota Camry เนี่ยค่อนข้างกว้างอยู่แล้วนะครับ พื้นที่ใช้สอยเยอะนะครับ ด้านหลังก็สามารถเปิดนะครับ เปิดเพื่อยื่นเข้ามาเก็บของหรือว่าหยิบของจากภายในได้นะครับ คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ 100% นะครับ โครงสร้างด้านล่างนะครับ เดิมแท้นะครับ ถาดโฟมรองนะครับ ครบหมดนะครับ ชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีครบนะครับ ยางอะไหล่จะเป็นล้อกระทะนะครับ โครงสร้างด้านล่างเนี่ยรอยซีลทางมะพร้าวนะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ เป็นรถเดิมๆสภาพเดิมๆนะครับคันนี้นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ รอยซีลรอยเชื่อมนะครับ จุดเม็ดอาร์ตเดิมแท้ชัดเจนนะครับ รถสวยมากนะครับ บอดี้เดิม นะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ แผงฉนวนกันความร้อนนะครับ รอยซีลต่างๆนะครับ สวยมากนะครับ คันนี้ใครสนใจนะครับ โทรหาผมได้เลยไอเพชรยนต์นะครับ 089 480 นะครับ 7362 นะครับ หรือใครอยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ กรุงเทพ มินบุรีนะครับ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับ คันนี้ก็หลุดมาแล้วอีก 1 คันนะครับสำหรับสีเทานะครับสำหรับสีเทานะครับ ก็น่าใช้งานนะครับ เป็นรถพรีเมียมคาร์อีก 1 คันนะครับ ที่ฟังก์ชันนะครับ ค่อนข้างครบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างภายในตัวรถกันนะครับ โอเคนะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาเริ่มกันที่แผงประตูกันก่อนนะครับ จะเป็นโทนสีดำนะครับ ตัดกับสีเบจนะครับ ที่พักแขนเนี่ยจะเป็นหนังนะครับ สีเบจนะครับ กระจกเนี่ยปรับขึ้นลงออโต้ทั้ง 4 บานนะครับ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ ที่ปรับกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ จะอยู่ที่ด้านข้างของประตูนะครับ แล้วก็มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ สีน้ำตาลเข้มนะครับ ตรงนี้นะครับ สวยมากนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยหนังแบบ multifunction นะครับ พวงมาลัยหนังเดิมแท้จากโรงงานนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ชุดเรือนไมล์นะครับ เดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับ ไมล์แท้เดิมอยู่ที่ 200,971 โลนะครับ 200,971 โลนะครับไมล์แท้แน่นอนตรวจสอบได้นะครับสำหรับคันนี้ นะครับ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับ จะเป็นโทนสีดำนะครับ ตัดกับสีเบจนะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้สวยงามนะครับ เครื่องเล่นนะครับ วิทยุซีดีเดิมแท้จากโรงงานนะครับ แอร์ออโต้นะครับ เป็นออโต้ดูโอนะครับ ปรับฝั่งได้ซ้ายขวานะครับ ตามความต้องการนะครับ กระจกม่านหลังไฟฟ้านะครับ ครบถ้วนนะครับ ตรงฐานกลางนี่จะตกแต่งเป็นลายไม้ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วนะครับ ตรงนี้ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นที่เขี่ยบุหรี่นะฮะ ที่จุดบุหรี่ที่เขี่ยบุหรี่นะครับ ในส่วนของเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับ หัวเกียร์เป็นหนังนะทางฐานเกียร์เนี่ยจะตกแต่งเป็นลายไม้นะครับ สวยงาม นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นช่องชาร์จไฟต่างๆนะครับ ช่องชาร์จไฟ 1 ช่องนะครับ ช่องเสียบสาย AUX USB นะครับ แล้วก็เก็บของได้เล็กน้อยนะครับ ที่พักแขนนะครับ นะเก็บของได้นะครับ ที่พักแขนเนี่ยเป็นหนังนะครับ สีเบจนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ จะเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ อันนี้เป็นรถเดิมๆที่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับ เดี๋ยวเราทำการเก็บงานเรื่องเบาะให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ สีเบจนะครับ สวยมากนะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับสำหรับ2คันนี้นะครับ เดี๋ยวเบาะเดี๋ยวเราจัดการให้รับรองว่าสวยเหมือนได้เบาะใหม่อย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะครับ ในส่วนของห้องผู้โดยสารก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นเบาะหนังเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับสำหรับเบาะด้านหลังนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการทำความสะอาดนะครับ ขัดสีเบาะให้ใหม่นะครับ รับรองว่าสวยเหมือนได้เบาะใหม่อย่างแน่นอนนะครับ ที่พักแขนนะครับ ที่วางแก้วนะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ ตรงนี้นะจะมีในส่วนของม่านหลังไฟฟ้าให้นะครับสำหรับคันนี้นะฮะแล้วก็แอร์ตู้หลังให้นะครับ เป็นที่เรียบร้อยช่องเก็บของทั้งสองฝั่งนะครับ ครบถ้วนนะครับ หลังคาเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ไม่มีรอยขีดเขียนหรือว่ารอยเจิม นะครับสำหรับคันนี้หลังคาสวยเดิมนะครับ ไฟส่องแผนที่ด้านหน้านะครับ ครบถ้วนนะครับ ด้านหลังอีก1จุด นะครับสำหรับคันนี้นะฮะ รถเดิมๆนะครับ แท้ๆนะครับ สวยมากนะครับ สีทูโทนนะครับรถเดิมๆโครงสร้างเดิมนะครับคันนี้ก็ใครสนใจนะฮะอย่าลืมนะครับ ติดต่อผมไอเพชรยนต์นะครับ ที่เบอร์ 089 480 นะครับ 7362 นะครับ หรือใครอยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับ กรุงเทพมินบุรีนะครับซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาชม เครื่องยนต์ของคันนี้กันต่อ ในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อนะครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่อง VVTi 16V นะครับ 2,000 cc นะครับเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเดิมแท้จากโรงงานนะครับ สภาพห้องเครื่องเนี่ยแห้งสนิทนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆแท้ๆจากโรงงานเลยนะครับสำหรับสภาพภายในห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราทำการปรับสภาพให้อีกรอบหนึ่งนะครับ รับรองว่าสวยถูกใจลูกค้าแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้มีในส่วนของ ABS ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เบ้าโช้คเดิมแท้จากโรงงาน นะครับ ตัวน็อตนะครับโครงสร้างด้านในเดิมแท้ทั้งหมดเลยนะครับ จุดเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกัน นะครับ แก้มซ้ายขวาเดิมนะฮะแก้มซ้ายขวาเดิมนะครับคานหน้าเดิมนะครับ รถสวยมากนะครับคันหน้าน็อตไม่มีขยับนะครับ โครงสร้างคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเดิมแท้จากโรงงานนะครับ สวยมากนะครับสำหรับToyota Camry นะครับ 2.0 นะครับตัว G นะครับปี 2013 นะครับคันนี้นะครับทางเพชรยนต์นะครับขายอยู่ที่ราคานะครับ469,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับไอเพชรยนต์นะครับที่เบอร์ 089-480-7362 นะครับหรือใครอยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับ กรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับ บริษัทเพชรยนต์จำกัดนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมไอเพชรยนต์นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ